Okay, let's go.
ที่ผมมาดูจะมีเนี่ยฮะเห็นเบอร์สามเอ้ยเบอร์สามครับ
ใช่ไหมคะ
เอเดนคูเปอร์เป็นคนสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า สูงเตี้ยผม
โอ้ลงด้วยอะ
Okay, let's go.
เตี้ยกว่าผมแต่ว่าเขาเล่นบาสในแบบระดับ ขอน้ำ
หนูจะกินอันไหนอะมาซื้อมาสามรสอะ หนูว่าเอาไหนหนูก็หยิบเอา
เบอร์สิบสองเป็นเซนเตอร์
เออ เฮ้ย
อืม โอ้
โอ้โห ถ้าลงนี้ได้สองแต้มปะ
สามแต้ม
สาม
ข้างในสองข้างนอกสาม
ในสามนอกสอง
ลูกโทษหนึ่ง
เบอร์สิบสองน่าจะเป็นแขกปะ
ฮะ ไม่ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่ง ฝรั่งไทย มันต้องมีเชื้อสายไทยถึงจะเล่นให้ทีมชาติไทยได้
อ๋อเหรอเออ
อ๋อ technical foul
เบอร์อะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะใครโดน technical เป็นแบบ
เขาไม่กดดันเหรอวะ
ดาวกรรมการหรืออะไรเงี้ยฮะจะได้ technical foul
มันเล่นแล้วแบบไม่มีใครเชียร์เลยอ่ะ <laughs> มีแต่คนโห่
มีนะฮะตรงนั้นเกาหลีเต็มเลย
มี
เหรอ
มีมีมีเกาหลี
แต่เสื้อแดงอันนั้นก็เกาหลีเชียร์เกาหลี บางคนก็บินจากเกาหลีมาดู
ไม่อะสมมุติว่าแบบเออเป็นบางคนที่เขาชอบจริงๆแบบอย่างอะสมมติว่าถ้านาเดียไปแข่งเนี้ยอะมาก็ต้องบินไปดูป่ะ ก็ประมาณ
มีแฟนคลับ
ขึ้นไหมขึ้นหรือยัง ห้าเก้า แอนน่ะ เราต้องแอนตูดหน่อยนะลูกเวลา
มันแล้วแต่สไตล์
เวลาชูสอะ
สไตล์ชุดแต่ละคนไม่เหมือนกัน เหลืออีก quarter หนึ่ง โค้ชของกรรมการ challenge
กดดันนะโดนกดดัน
ใช้กดดันมาก
อีกตั้งสิบสองครั้ง
ก็คือตอนคุณครูบาสอ่ะแบบคุณครูตอนไหนล่าสุดเกมใช่ไหม
นะ
คือจริงผมอยากให้ทุกคนเงียบมากเลยนะเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิตอนชูแต่ว่า
เออ ไปแล้ว
ไอเค
มือแม่ อะไรอ่ะ อ้าวเหรอ
เฮ้ย ลุ้นเนี่ยอีกแต้มเดียวเฮ้ยเอาเลย
เมื่อกี้ลงแล้วแต่เป่าก่อน
ไม่ค่อยเก่ง ต้องไวเหมือนแมตช์ที่แล้วอ่ะแมตช์ที่แล้วไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
หลายคนเลยนะ
นี่ไงถ่ายคนแล้ว
กดดันนะเนี่ย
เออ
พูดมันกดดัน
ไปไปไป
เร็ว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  ชุดเลยชุดเลย ยิงเลย
สอง เอ้ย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  มานะมานะ
คนนี้ใช่ไหมชนะ
อ่า เฮ้ย มันมันมันกดดันนะ eleven
Okay, let's go.
เมื่อกี้ชนไก่เหรอวะ แต้มเดียวเอง
เอาผมเซิร์ฟเมื่อกี้ที่มันดีกว่า